สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับวันนี้กับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับวันนี้มาไลฟ์สด ในช่องของ YouTube ของช่องของนครปฐมเงินตราโบราณครับก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตสวัสดีทักทายกันทุกท่านครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับวันนี้ผมมีรายการแบงค์เก่าหรือว่าธนบัตรไทยเนี่ยนะครับเอามาหยิบยกพร้อมอธิบายให้ได้ฟังกันครับวันนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่ธนบัตรแบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 ครับหรือจะเรียกได้ง่ายๆเลยว่าเป็นแบงค์แบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 ครับเดี๋ยวผมจะหยิบยกให้ดูประมาณ 3-4 แบบครับแล้วมาอธิบายให้ได้ฟังกันว่าธนบัตรในสมัยรัชกาลที่ 9 เนี่ยเริ่มแรกเลยเราเริ่มใช้ธนบัตรรูปแบบไหนเดี๋ยวผมจะหยิบยกให้ได้ดูกันนะครับ <coughs> ก่อนอื่น ผมขออนุญาตหยิบยกให้ดูธนบัตรแบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 ก่อนนะครับธนบัตรที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นแบงค์แบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 ครับซึ่งจะมีชนิดราคา120 10 บาท 5 บาท 1 บาทและ 50 สตางค์ครับซึ่งผมจะวางเรียงลักษณะแบบนี้ให้พี่ได้ดูนะครับนี่คือเป็นแบงค์แบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็เลยมาลองทดสอบการไลฟ์ใน YouTube ดูนะครับวันนี้ผมจะอธิบาย ธนบัตรแบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 ให้ได้ชมกัน นะครับ แบงค์แบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับก็จะมีชนิดราคา120 10 บาท 5 บาท 1 บาทและ 50 สตางค์ครับซึ่งเป็นธนบัตรแบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 ครับแต่ละชนิดราคาอย่างเช่น120 10 บาท 5 บาท 1 บาทเนี่ยแต่ละชนิดราคาก็จะมีหลากหลายรุ่นแตกต่างกันไปนะครับรุ่นแรกๆก็จะเป็นตัวเลขแดงพระพักตร์หนุ่มเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอในคลิปต่อไปเอามาให้ได้ชมกันนะครับอันนี้รุ่นนี้ก็จะประกาศใช้เมื่อปีพ.ศ. 2501 ครับส่วนแบงค์50 สตางค์เนี่ยจะประกาศใช้เมื่อปีพ.ศ. 2491 หรือจะเรียกได้ว่าเป็นแบงค์แบบแรกของสมัยรัชกาลที่ 9 เดี๋ยวผมจะหยิบยกอธิบายเพิ่มเติมให้ได้ฟังกันนะครับว่าแต่ละชนิดราคาเนี่ยมีภาพอะไรอยู่บนธนบัตรบ้างอย่างเช่นแบงค์ร้อยครับแบงค์ร้อยเนี่ยภาพด้านหน้าเนี่ยจะเป็นภาพซุ้มประตูวัดอรุณครับซึ่งจะมียักษ์2ตนแบบนี้ครับยักษ์ตัวนี้เป็นตนสีเขียวชื่อทศกัณฐ์นะครับส่วนยักษ์ตัวนี้เป็นตนสีขาวชื่อสหัสเดชะเป็นแบงค์เก่าที่ยังสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นคุดผ่ามุมขวาล่างเนี่ยจะเป็นช้างสามเสียนหรือว่าช้างอัยราพตครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมครับมีโทษการปลอมแปลงธนบัตรตัวหนังสือภาษาอังกฤษเล็กๆเนี่ยเป็นชื่อบริษัทโทมัสที่ผลิตธนบัตรให้กับเราอันนี้คือเป็นแบงค์แท้นะครับนะเป็นแบงค์เก่าที่ยังอยู่ในสภาพที่แบบไม่ผ่านการใช้ส่วนแบงค์20ครับ แบงค์20ภาพด้านหน้าเนี่ยจะเป็นภาพพระที่นั่งดุสิตาภิรมย์พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเช่นเดียวกันครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมครับ เป็นธนบัตรเก่าสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับส่วนแบงค์10ครับภาพด้านหน้าเป็นภาพป้อมปราการครับมองไกลๆเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับจะเป็นเจดีย์ภูเขาทองเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นแบงค์เก่าสภาพไม่ผ่านการใช้แบงค์10ส่วนแบงค์5บาทนะครับแบงค์5บาทเนี่ยจะเป็นภาพองค์พระปฐมเจดีย์ครับแล้วก็สะพานเจริญศรัทธาหรือชาวนครปฐมเนี่ยจะเรียกว่าสะพานยักษ์ครับในสภาพที่แบบไม่ผ่านการใช้ส่วนแบงค์1บาทนะครับแบงค์1บาทเนี่ยจะเป็นภาพวัดพระสมุทรเจดีย์ครับ สวยงามครับไม่ผ่านการใช้แบบนี้ครับสำหรับแบงค์50สตางค์นักสะสมจะเรียกว่า50สตางค์ลายไทยครับตรงกลางนี่เป็นครุฑพ่ามุมขวาล่างนี่จะเป็นช้างสามเศียรหรือว่าช้างอัยราพตครับลายแดงๆตรงนี้ครับจะเป็นลายพานรัฐธรรมนูญประดิษฐานเหนือพานแว่นฟ้าครับด้านหลังนี่ก็เป็นสภาพวัดพระสมุทรเจดีย์ครับอันนี้ก็จะเป็นธนบัตรแบบแรกของสมัยรัชกาลที่9หรือจะเรียกได้ว่าเป็นแบงค์แบบแรกของสมัยรัชกาลที่9ต่อไปนะครับอันนี้ผลิตที่บริษัทโทมัสดูลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นธนบัตรแบบที่10ครับแบบที่10นี้ก็ผลิตที่บริษัทโทมัสเช่นเดียวกันนะครับแบบที่10เนี่ยจะผลิตแค่ชนิดราคาเดียวคือชนิดราคา100บาทครับที่นักสะสมจะเรียกกันว่าแบงค์ร้อยเรือหงส์ครับด้านหลังนี้จะเป็นภาพเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับแบงค์ร้อยแบบที่10เนี่ยผลิตแค่ชนิดราคาเดียวแล้วก็เป็นแบงค์แบบสุดท้ายแบบที่10แบบสุดท้ายนะครับที่ผลิตที่บริษัทโทมัสนะครับด้านหลังนี้จะเป็นภาพเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์รุ่นนี้จะประกาศใช้เมื่อประมาณปี 2511นะครับปี 2511 อันนี้คือสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับแล้วต่อไปครับเป็นธนบัตรแบบที่11แบบที่11เนี่ย จะผลิตที่ธนาคารแห่งประเทศไทยครับจะเริ่มประกาศใช้เมื่อปีพ.ศ. 2512 แบบนี้ครับก็จะเป็นธนบัตรแบบที่11ในสมัยรัชกาลที่9เดี๋ยวผมจะหยิบยกให้พี่ได้ดูนะว่าแต่ละชนิดราคาเนี่ยมีภาพอะไรอยู่บนธนบัตรกันบ้างนะครับแต่ละชนิดราคามีภาพอะไรอยู่บนธนบัตรกันบ้างแบงค์500ครับแบงค์500เนี่ยจะเป็นพระปรางสามยอดครับ พระปรางสามยอดแบบนี้ครับจังหวัดลพบุรีแบงค์500นะครับส่วนแบงค์ร้อยเนี่ยจะเป็นภาพพระบรมมหาราชวังครับแบบนี้อันนี้คือเป็นธนบัตรแบบที่11นะผลิตที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะส่วนแบงค์20ครับจะเป็นภาพด้านหลังเนี่ยจะเป็นภาพเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะแบบนี้นะครับนะแบบนี้นะครับเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชแบบนี้ครับส่วนแบงค์10ส่วนแบงค์10เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นโบสถ์วัดเบญครับสำหรับแบงค์5บาทจะเป็นภาพพระที่นั่งอภรพิโมกปราสาทอันนี้ผมก็หยิบยกมาให้ดูทั้งหมด3แบบนะครับนะส่วนแบบที่2เนี่ยก็จะเป็นแบงค์ร้อยช้างแดง แบบที่2จะเป็นแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับนะเดี๋ยวผมจะหยิบยกให้ดูเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอ่านคอมเมนต์ก่อนเพราะว่าไม่ได้เปิดดูคอมเมนต์นะครับนะไม่ได้เปิดดูคอมเมนต์สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยสามารถทักทายสวัสดีกันได้นะครับสอบถามได้นะครับผมนครปฐมเงินตราโบราณเดี๋ยวก็ในไลฟ์ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็อยากจะหยิบยกเอามาให้ได้ดูกันว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคานะครับต่อไปครับก็จะเป็นธนบัตรแบบที่12ธนบัตรแบบที่12นะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเรียงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับขออนุญาตเรียงไว้อย่างนี้ธนบัตรแบบ9ธนบัตรแบบ10ธนบัตรแบบที่11แล้วก็ธนบัตรแบบที่2แบบที่2เนี่ยก็จะมีแบงค์ร้อยช้างแดงแบงค์20พระเจ้าตากแล้วก็แบงค์10ทรงม้าแบบนี้ครับอันนี้คือเป็นธนบัตรแบบที่2นะแบงค์ร้อยช้างแดงเนี่ยก็จะมีด้วยกัน2รุ่นนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงแบบนี้นะไม่ผ่านการใช้นะเป็นธนบัตรแท้นะครับย้ำนะครับว่าเป็นแบงค์เก่าแต่อยู่ในสภาพที่แบบไม่ผ่านการใช้แบงค์ร้อยช้างแดงครับก็จะมีด้วยกัน2รุ่นรุ่น1เนี่ยจะเป็นตัวเลข6หลักรุ่น2เนี่ยจะเป็นตัวเลข7หลักแบบนี้ครับแบงค์ร้อยช้างแดงในสภาพผ่านการใช้ก็ประกาศใช้เมื่อปีพ.ศ. 2521 ครับอันนี้คือเป็นธนบัตรแบบที่2นะครับแล้วก็แบงค์20ก็จะมีด้วยกัน2รุ่นเช่นเดียวกันแบงค์20พระเจ้าตาก รุ่น1เนี่ยก็จะเป็นตัวเลข6หลักรุ่น2เนี่ยก็จะเป็นตัวเลข7หลักรุ่น1เนี่ยประกาศใช้2524ครับส่วนรุ่น2เนี่ยประกาศใช้2528สภาพผ่านการใช้แบบนี้ครับแล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นแบงค์10ทรงม้าแบบนี้ครับประกาศใช้2523ครับในสภาพที่แบบไม่ผ่านการใช้แบบนี้ สรุปแล้วนะครับนะแถวด้านบนเนี่ยคือเป็นธนบัตรแบบแรกของสมัยรัชกาลที่9นะครับแถวด้านบนตรงนี้นะเป็นแบงค์แบบแรกของสมัยรัชกาลที่9เป็นแบบ9สมัยรัชกาลที่9ส่วนแบบ10เนี่ยเป็นแบงค์ร้อยเรือหงส์ผลิตที่บริษัทโทมัส2รุ่นนี้ส่วนรุ่นสุดท้ายด้านล่างแบบ11เนี่ยครับเป็นธนบัตรแบบแรกที่ผลิตที่ธนาคารแห่งประเทศไทยส่วนแบบ12ก็จะมีแบงค์ร้อยช้างแดงแล้วก็แบงค์20แล้วก็แบงค์10ส่วนแบบ13เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูแล้วกันแบบ13เนี่ยก็จะมีแบงค์500ครับแบงค์500จัมโบ้แล้วก็แบงค์50จะมีด้วยกัน2รุ่นแบงค์50เนี่ยก็จะมี รุ่น1เนี่ยจะเป็นรุ่นสีตกนะครับนะจำนวนการผลิตค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็รุ่น2เนี่ยก็จะเป็น เริ่มตั้งแต่หมวดรุ่น1เนี่ยเริ่มตั้งแต่หมวด 0A ถึง 2B นะครับแล้วก็รุ่นต่อไปก็เป็นลายน้ำร9แล้วก็แบงค์50เนี่ยก็จะมี2ลายน้ำนะแบงค์50นี้จะมี2ลายน้ำนะจะมีลายน้ำสมเด็จย่าแล้วก็อย่างนี้ครับอันนี้เป็นแบงค์50แบบ13แบงค์50แบบ13ซึ่งเป็นลายน้ำร9ถ้าผลิตออกมาเป็นธนบัตรที่ระลึกในวาระ ของสมเด็จย่าเนี่ยก็จะเป็นลายน้ำสมเด็จย่าแบบนี้ครับอันนี้คือเป็นแบงค์50อย่างแบงค์50กาญจนาอย่างนี้ครับก็ลวดลายแบบเดียวกันครับลวดลายแบบเดียวกันแต่ว่า ลวดลายแบบเดียวกันแต่ว่ารุ่นเนี้ยจะผลิตที่ออสเตรเลียวัสดุโพลิเมอร์นะครับก็อันนี้คือจะเป็นแบงค์50แบบนี้ครับแบงค์50เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูว่าแบงค์10เนี่ยที่ใช้ในสมัยรัชกาลที่9มีแบบไหนบ้างแล้วก็แบงค์50 แบงค์20ที่ใช้ในสมัยรัชกาล9แบงค์50ที่ใช้ในสมัยรัชกาล9นี่มีแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็ส่วนธนบัตรที่ระลึกก็มีนะครับนะผมก็จะไลฟ์สดเป็นประจำแบบนี้ในทุกๆวันนะครับนะอาจจะไลฟ์สดในช่องของ TikTok นะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็เลยมาไลฟ์สดในช่องของ YouTube เอามาให้ได้ชมกันแบงค์70แบบนี้ครับก็จะมีเผื่อท่านใดสนใจที่แบบว่าอยากได้70ที่ระลึกแบบนี้เป็นใบๆก็มีแบ่งปันให้นะครับก็ติดตามได้สามารถสอบถามได้ทักเข้ามาสอบถามในคอมเมนต์ได้นะครับเผื่อใครที่อยากจะได้เก็บไว้เป็นของที่ระลึกไว้เป็นของคุณค่าทางจิตใจครับผมก็ยินดีที่แบ่งปันให้นะครับนะกับผมนครปฐมเงินตราโบราณวันนี้ก็ ขออนุญาตมาไลฟ์สดไม่นานนะครับนะขออนุญาตมาไลฟ์สดไม่นานเพราะว่าจริงๆวันนี้ก็ตั้งใจอยากจะไลฟ์สดนานๆแหละแต่ว่า ปกติแล้วเนี่ยผมก็จะไลฟ์สดอยู่ในช่องของ TikTok อยู่เป็นประจำทุกๆวันนะครับก็เลยขออนุญาตมาไลฟ์สดในช่องของ YouTube นี่แป๊บหนึ่งก็อยากจะไลฟ์สดแล้วก็ ทำคลิปเอาไว้อัดคลิปเอาไว้ให้ได้ดูย้อนหลังกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับนะก็ มาลองไลฟ์สดประมาณสัก10นาทีนะครับเพื่อที่จะให้หลายๆคนเนี่ยได้เข้ามาติดตามรับชมถ้าเผื่อใครได้ดูแล้วนะครับก็ยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์บอกต่อให้ด้วยนะครับผมก็พยายามจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องแบงค์เก่าเหรียญเก่าเอามาให้ได้ชมกันเรื่อยๆครับ เหรียญแบบไหนแบงค์แบบไหนผมส่วนมากเนี่ยผมไม่ค่อยประกาศรับซื้อหรอกแต่ว่าผมจะมาทำรายละเอียดคลิปเอามาชี้แจงให้ได้ฟังกันแล้วก็มีท่านหนึ่งนะครับนะที่ผมมาไลฟ์สดเนี่ยผมจะบอกพี่ท่านหนึ่งนะครับว่าผมเคยทำคลิปวิดีโอ แบงค์ร้อยช้างแดงนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงผมก็มาอธิบายให้ฟังกันนี่แหละแล้วก็มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเคลือบมาผมไม่ได้เคลือบนะถ้าเคลือบมารับซื้อใบละ5 บาท50 บาทแต่ถ้าไม่เคลือบรับซื้อใบละ 5,000 ผมบอกถึงพี่คนนั้นนะ แล้วพี่อ่ะมากล้าท้าให้ผมตรวจสอบนะพี่บอกว่าถ้าเผื่อผมก็เลยคอมเมนต์ไปว่าอันนี้ผมไม่ได้เคลือบผมรับประกันแท้นะครับนะผมพิมพ์คอมเมนต์เข้าไปว่าผมเนี่ยผมมีเป็นหมื่นใบ พี่จะซื้อจริงไหมถ้าพี่จะซื้อจริงนะครับนะผมมีเป็นหมื่นใบนะครับผมมีเป็นหมื่นใบนะครับผมสามารถตรวจสอบได้สามารถให้ตรวจสอบได้นะครับแล้วก็ผมเมื่อวานผมเพิ่งจะแกะแหนบไปผมมีเป็นแหนบแบบนี้ครับผมเอาใบละ 3,000 ก็พอผมเอาใบละ 3,000 ก็พอผมสามารถไปตรวจสอบได้นะครับนะพี่ยอมจ่ายตังค์จริงหรือเปล่าผมบอกฝากพอถึงกับพี่คนนั้นด้วยนะพี่บอกกล้าตรวจสอบหรือเปล่าผมกล้าตรวจสอบครับพี่นัดกับผมธนาคารไหนก็ได้ ขอให้พี่เตรียมตังค์ไปให้พอเถอะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมไปหมื่นใบพี่บอกจะซื้อใบละ 5,000 ผมบอกผมขายใบละ 3,000 ก็พอซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมมาแบ่งปันอยู่เนี่ยแบบเนี้ยใบละ220 บาทเท่านั้น ใบละ220 บาทเท่านั้นแบงค์ร้อยช้างแดงแบบนี้นะครับไม่ผ่านการใช้แบบนี้แกะจากแหนบนะครับนะแกะจากแหนบแบบนี้ครับพี่มาบอกว่าพี่จะรับซื้อใบละ 5,000 ใจเย็นๆพี่ตั้งสติดูดีๆก่อนพี่อย่าไปบอกว่าคนนู้นของปลอมคนนี้ของปลอมสิ่งที่พี่ไม่เคยเห็นน่ะอย่าไปคิดว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ครับเพียงแต่ว่าพี่อ่ะไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมพี่อย่า ศึกษาก่อนเวลาพี่คอมเมนต์อะไรเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยมันเป็นคือบอกพี่กล้าท้าตรวจสอบแล้วพี่บอกว่าพี่จะรับซื้อใบละ 5,000 ผมบอกผมเอาใบละ 3,000 ก็พอเดี๋ยวผมเตรียมไป10,000 ใบพี่นัดผมได้เลยนัดผมได้เลยครับว่าจะเจอที่ไหนผมอยู่นครปฐมนัดก็เจอที่ธนาคารไหนก็ได้ขอให้พี่ซื้อจริงแค่นั้นแหละผมขายแค่ใบละ220 บาทพี่จะมาขอซื้อใบละ 5,000 พี่บอกกล้าตรวจสอบผมกล้าให้พี่ตรวจสอบครับไม่ได้เคลือบครับเพียงแต่ว่าพี่จะพิมพ์อะไรตั้งสติสักนิดนึงพอถึงเวลานั้นนะโอ้ยพอตรวจสอบขึ้นมาจริงๆผมกล้ารับประกันนะว่าธนบัตรแท้ทุกใบนะมันเป็นแบงค์แท้ทุกใบยังไงพี่ก็เสียตังค์อยู่แล้วพี่กล้ารับซื้อใบละ 5,000 3,000 ผมเสนอให้พี่แค่ 3,000 พี่บอกพี่จะซื้อใบละ 5,000 พี่ซื้อใบละ 3,000 จริงหรือเปล่าเหรอเดี๋ยวผมเอาง่ายๆเอาแค่100 ใบ100 ใบแค่นี้พอ100 ใบแค่นี้พอพี่บอกจะซื้อใบละ 3,000 เนี่ยแค่100 ใบเรียงเลขผมจัด100 ใบเรียงเลขให้ด้วยแล้วพี่จะเอาเพิ่มอีกสักเป็น10,000 ใบเนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมไปให้ นะครับยังไงพี่ก็ถ้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับพี่ลองพิจารณาดูดีๆใหม่นะครับลองไปศึกษาดูก่อนอย่าห้าวผมบอกตรงว่าอย่าห้าวนะครับนะว่าเฮ้ยโหกล้าไปตรวจสอบไหมผมกล้าไปตรวจสอบพี่กล้าซื้อหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าตรวจสอบแล้วมันเป็นของจริงเนี่ยพี่บอกว่าจะซื้อใบละ 5,000 ผมเอาแค่ใบละ 3,000 แค่นั้นเองผมให้ลายเซ็นบรรหารไปด้วยเลยใบละ 3,000 ลองที่คำนวณเป็นตังค์เนี่ยเอาไปแค่100 ใบก่อน เดี๋ยวพี่ไม่พอเดี๋ยวผมหาเพิ่มให้เป็น10,000 ใบนะครับนะเดี๋ยวผมเตรียมไปเพิ่มให้10,000 ใบนะครับนะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณผมเนี่ยทำคลิปแบบชัดเจนตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับใครที่ติดตามผมเนี่ยจะทราบดีนะครับนะว่าผมเนี่ยนครปฐมเงินตราโบราณหรือผมไลฟ์สดทุกวันใน TikTok ครับไปติดตามผมได้ไปป่วนในผมได้ในช่องนั้นนะครับนะก็อยากจะบอกถึงหลายๆคนที่ยังไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องแบงก์เก่าเหรียญเก่าพยายามศึกษาดีๆก่อนนะครับเพราะว่าถึงเวลาโดนฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยพรบคอมเนี่ยเวลาเรียกร้องเนี่ยโอ้โหเสียตังค์หนักนะพยายามศึกษาดูดีๆก่อนเวลาผมทำคลิปอะไรเนี่ยผมจะมาชี้แจงอธิบายให้อย่างชัดเจนนะครับก็แบบตรงไปตรงมาผมไม่อ้อมค้อมครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาแวะเวียนติดตามรับชมใครจะดูย้อนหลังก็ดีนะครับนะยังไงฝากกดติดตามไปด้วยฝากกดแชร์บอกต่อให้ด้วยครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับสำหรับวันนี้ครับต้องขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่พยายามจะมาอัปเดตคลิปวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับเรื่องแบงค์เก่าเหรียญเก่าให้พี่ได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมนครปฐมเงินตราโบราณต้องขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์บอกต่อให้ด้วยกับผมนครปฐมเงินตราโบราณสวัสดีครับ